อัปเดตนิดนึงนะครับเรื่องของ Google นะฮะก็มีการ sharing desk แล้วกันนะที่เราคุยกันว่าตอนนี้ นโยบายเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายลดคนงานนะฮะก็ไปแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีนโยบายเรื่องของการแชร์โต๊ะกัน ในออฟฟิศเนี่ย มีอยู่25คนโต๊ะก็อาจจะสัก18ไหมอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ทุกอย่างก็ไปเก็บในล็อกเกอร์นะครับเรียกว่าทำแบบ ทุกวิธีทางจริงนะ ทุกวิธีทางจริงเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพที่เห็นแบบนี้เนี่ยมันเป็นภาพที่ต้องบอกว่า Google เองเนี่ยมองเห็นถนนข้างหน้าอาจจะไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะอาจจะไม่ค่อยแบบ โอเคอะนะมันก็เลยจะ ต้องลดอะไรกันขนาดนี้นะแม้กระทั่งเรื่องโต๊ะเนี่ย จำนวนโต๊ะก็ยังต้องน้อยกว่าจำนวนเขาเรียกว่าอะไรจำนวนพนักงานนะครับก็เรียกว่า <coughs> สิ่งเหล่านี้เนี่ยไปสร้างความไม่พอใจนะครับให้กับพนักงาน Google อยู่หลายฝักหลายฝ่ายนะครับแล้วก็มี คำบ่นนะครับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะเลยมาจากฝั่งของพนักงาน Google นะบอกว่าเฮ้ย แบบนี้ก็เกินไปหรือเปล่าเราไม่มีโต๊ะทำงานเป็นของตัวเองอะไรเลยนะครับล่าสุดคุณพิชัยก็ออกมาตอบค่อนข้างตอบรุนแรงกลับเหมือนกันนะบอกว่า เหตุผลที่ทำเลยนะอย่างแรกเลยนะครับเขาบอกว่า ผมเข้าไปออฟฟิศบางออฟฟิศนะอย่างกับ Ghost Town ก็คือแบบ ไม่เห็นจะมีคนทำงานเลยนะครับจริงๆก็จริงของเรานะก็ถ้าเกิดนึกภาพเราเข้าไปออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมีคนนั่งที่โต๊ะเต็ม 100% นะฮะก็ประมาณนั้นอันนี้คือในมุมของคุณพิชัยนะครับเข้าไปเดินเข้าไปปั๊บไม่เห็น ไม่โอ้โหว่างกันเต็มเลยว่างเยอะมากแล้วก็อยู่กันอยู่คน2คนที่เหลือเอาโต๊ะไปทำอะไรมาเก็บของหรืออะไรแบบเนี้ยนะฮะ ก็แต่พนักงานก็อาจจะโต้แย้งนะบอกว่าแหมก็คุณเข้ามาตอนที่พวกเราประชุมอยู่หรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่านะฮะถามว่าบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องนั่งทำงานตลอดทั้งวันนะ24ชั่วโมง เราก็เข้า2ชั่วโมงนะฮะแล้วเราก็ออกไปนะฮะอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ตอนบ่ายอาจจะเข้ามาอีกรอบนึงนะครับแล้วก็รีบทำงานแล้วก็ไปเคลียร์ประชุมอีกอะไรแบบเนี้ยโต๊ะมันก็จะมีแบบมามาไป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 มามาอะไรแบบเนี้ยพนักงานก็อาจจะ โต้แย้งในมุมนั้นได้นะแต่คุณพิชัยบอกว่าสุดท้ายแล้วก็อ้าวคุณเข้ามาใช้2ชั่วโมงงั้น ชั่วโมงที่เหลือคุณก็ให้คนอื่นเขาใช้สิอะไรประมาณนี้นะครับก็ เป็นการโต้เถียงกันไปนะครับแน่นอนแหละในมุมพนักงานการมีโต๊ะส่วนตัวมันก็ดีกว่าเพราะว่าเราก็จะสามารถใส่อะไรบางอย่างเก็บของสัมภาระส่วนตัวอะไรได้นะครับการไปเก็บในล็อกเกอร์มันก็คงจะไม่สะดวกเท่าไหร่หรอกนะครับเราก็คงต้องบริหารจัดการทุกอย่างบางอย่างก็ต้องมินิมอลพอสมควรนะอะไรไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ควรเอามาจากเอาไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับที่ออฟฟิศก็คงจะต้องเก็บแบบเรียบๆง่ายๆนะครับโต๊ะมันก็จะสะอาดสะอาดสะอ้านอะไรแบบนี้นะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละโต๊ะมันก็สะอาดเพราะว่า เดี๋ยวมันมีคนอื่นมาใช้มันไม่ใช่โต๊ะเราไงเดี๋ยวมีคนอื่นมาเวียนใช้มันก็จะต้องกลับไปเรียบร้อยเหมือนเดิมนะใช้เสร็จแล้วก็ต้องเก็บกลับไปแต่พอมันเป็นโต๊ะของเราเนี่ยบางทีมันก็ แอบทิ้งนู่นทิ้งนี่ทิ้งนั่นไว้บนโต๊ะได้มันก็จะเลอะเทอะหน่อยนะครับหลายคนก็อาจจะมองงั้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมว่าคุณพิชัยไม่ได้มองตรงจุดสะอาดไม่สะอาดหรอกมองจุดเรื่องของความประหยัดเนี่ยแหละน่าจะมีผล หลักๆเลยนะฮะ